หลายรสหลากอารมณ์เชิญชวนคุณชมอมยิ้มแก้มตุ้ย
ตลกละละมามากมายดูแล้วผ่อนคลายจะหายหน้ามุ้ย
เรื่องไทยจีนฝรั่งก็มีเตรียมมาอย่างดีแล้วไม่มีช่วย
ดูดีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ดูแล้วคิดได้ต้องก่อนบ่ายคลายเครียด
ทานข้าวให้อร่อยทุกคำต้องเปิดช่องสามดูรายการนี้
เที่ยงกว่าๆวันจันทร์ถึงศุกร์รายการสนุกนะเขาอยู่ที่นี่
ตลกเขามามากมายดูแล้วยิ้มได้สบายสบาย
หลายรสหลากอารมณ์เชิญชวนคุณชมอมยิ้มแก้มตุย
ตลกเรามามากมายดูแล้วผ่อนคลายและจะหายหน้ามุ้ย
เรื่องไทยจีนฝรั่งก็มีเตรียมมาอย่างดีและไม่มีชุยชุย
ดูดีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ดูแล้วคิดได้ต้องก่อนบ่ายคลาย
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเกมเศรษฐีกว่า ท่านผู้ชมครับบางคนถามว่าทำไมไม่ใช่เกมเศรษฐีจริงๆแล้วอยากจะกราบเรียนกับท่านผู้ชมตรงนี้เลยว่าเกมจริงๆแท้ๆเนี่ยต้องเป็นเกมเศรษฐีกว่า แต่มีบุคคลบางกลุ่มเท่านั้นครับที่เอารายการของเราไปลอกเลียนแบบไปตัดชื่อรายการของเราออกเป็นเกมเศรษฐีนะครับแต่อย่าให้เรารู้นะครับถ้าเรารู้เราจะดำเนินคดีตามพระราชบัญญัติ เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดสอง หนึ่งสี่ เจ็ดสาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ดสี่ ยี่สิบแปด สามสิบห้า สี่สิบสอง เจ็ด เจ็ด อย่าข้าม ท่านผู้ชมครับ อยากจะให้ท่านผู้ชมได้รับความรู้กันเยอะๆมากๆและท่านผู้ชมครับใครที่มีความรู้เยอะก็สามารถมาเล่นเกมเศรษฐีของเราได้ ท่านผู้ชมครับทุก อันนี้ต้องขอประทานอภัยด้วยนึกว่ารายการของเรามีกล้องข้างหลังด้วยนะครับต้องขอกราบขอบคุณคุณไตรภพ ลิมประพัฒน์มากนะครับที่เปิดโอกาสให้ผมมาเป็นพิธีกรนะครับอันดับสองของคุณ แต่ผมบอกตรงๆเลยว่าบอกตรงนี้เลยว่ายังไงผมก็ต้องหล่อกว่าอยู่แล้วนะฮะ <laughs> เด็กมันมีพรสวรรค์และนี่คือคำตอบสุดท้าย <laughs> ผู้ร่วมแข่งขันของเราวันนี้มีหกท่านด้วยกันนะครับ นะฮะแต่จะมีเพียงหนึ่งท่านเท่านั้นที่จะมานั่งเก้าอี้ตัวนี้ เพราะว่านั่งสองคนไม่ได้ฮะต้องนั่งได้เพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับเราจะมาเริ่มเกมเศรษฐีกว่าณบัดนี้ครับ จงตอบคำพังเพยนี้ให้ถูกต้องและสมบูรณ์ คำถามมีอยู่ว่า วัวหาย หนึ่ง แจ้งตำรวจ สอง ซื้อใหม่ สามล้อมคอก สี่ ช่างหัวมัน หมดเวลาครับ และเราก็ได้คำตอบที่ถูกต้องนะครับตอบได้เร็วและใช้เวลาได้น้อยที่สุดนั่นคือคุณยายทองสุขครับตอบว่าวัวหายแจ้งตำรวจครับ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ มันบอกแม่นยังนะ อ้าว ไม่แม่นยังตั้นยังไงอ่ะ
เชิญคุณยายครับ
ขอโทษนะครับคุณ
อะไรอ่ะ
คุณไตรมาครับ
ไตรภพครับ
วัวหายมันจะไปแจ้งตำรวจได้ยังไงล่ะครับคำถูกจริงๆมันวัวหายต้องช่างหัวมันสิครับ เพราะว่าผมเนี่ยเกิดมาในชีวิตผมไม่เคยเลี้ยงวัวเลยถ้าหายไปก็ช่างหัวมันสิครับ
วัวหายจะไปล้อมคอกขังอะไรอ่ะ
มันต้องช่างหัวมันนะคุณยาย
ก็ต้องแจ้งตำรวจจะได้ได้วัวคืนมาเดี๋ยวค่อยล้อม
ใช่ครับคุณยาย
ผมก็น่าจะไวกว่านะครับผมก็ตอบถูกเหมือนกันทำไม
คุณตอบว่าไงครับ
เฮ้ยไม่ต้องยุ่งเขาปล่อยให้เขาถูกไปแต่วันนี้ถ้ามึงเอาเงินล้านไม่ได้หรอกมึงตาย
คุณยายเชิญทางนี้เลยนะครับ
แล้วสองคนปรึกษาอะไรกันเสร็จยังอ่ะ
เรื่องวัวหายล้อมคอกเลยแหละครับเชิญคุณยายนั่งครับแม่ทางรายการยินดีมากเลยนะครับที่คุณยายทองสุขนะฮะอายุแปดสิบแล้วนะครับทั้งๆที่ คุณยายฮะตูดไม่มีนะครับมันตะบันเลยแหละครับ
มันติดค่ะ
คุณยายครับ
ดีใจค่ะ ยายอยู่ อยู่บ้านนอกกันดูรายการคุณไตรพลโลกทุกวันเลยค่ะ
ลิ้นยังดีอยู่เลยนะฮะคุณยาย
ติดรายการนี้
คำถามมีด้วยกันทั้งหมดสิบหกคำถามนะครับ
จาก
ผมถามว่าคุณยายได้เงินหนึ่งล้านบาทเนี่ยจะเอาเงินไปทำอะไรครับ
คุณยายตั้งใจแล้ว ถ้าหากว่าได้เงินหนึ่งล้านบาทนี่บาทบังเอาไว้เลยว่าก็ตั้งใจจะเอาเงินทั้งหมดเนี่ย
ไปทำบุญ
ไปใช้ค่ะ
ครับผม ถูกต้องนะฮะได้เงินก็ต้องเอาไปใช้แน่นอนนะครับคุณยายพร้อมยังฮะ
พร้อมค่ะ
คำถามมีทั้งหมดสิบหกคำถามเริ่มตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นหลักแสนและคำถามสุดท้ายหนึ่งล้านบาท มีตัวช่วยให้คุณยายเลือกสามตัวช่วยนะครับหนึ่งถามใครก็ได้หนึ่งครั้งภายในประเทศนี้ สองสามารถตอบได้สองครั้ง สามสามารถเปลี่ยนคำถามทิ้งได้เลยนะครับอย่าตอบผิดนะฮะคุณยายถ้าตอบผิดหมายความว่าเกมนี้จบหรือคือหยุดเกมทันที
เข้าใจดูทุกดูทุกวันดูทุกทีไอ้ตัวช่วยไม่ต้องไปหาที่ไหนยายเตรียมมาพร้อมแล้ว
คุณยายพาตัวช่วยมาด้วยเหรอครับ
อ้าเอามาด้วยมาตะวงเออตะวงยายมาเลย
โอ้โห โอ้โห
ไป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 
เออโอ้ ระวังนิดนึงครับคุณตาครับเออเชิญตรงนี้เลยครับ
นี่ตัวช่วยค่ะ
ก็โอ้โหช่วยตัวเองยังไม่ไหวเลยนะฮะเนี่ยเชิญครับคุณตาครับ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  เออ ครับ
ตัวช่วยค่ะ
เออคุณตาครับนี่เก้าอี้ผมฮะเก้าอี้ผมฮะทางโน้นครับคุณตาครับ
หลังแรก เขาไม่มีโต๊ะนั่งหรอกตัวช่วยอ่ะ
ครับ นี่คือคุณตา
สวงค่ะ
สวงนะครับ
ค่ะ
คุณตาสวงเป็นอะไรกับคุณยายทองสุขครับ
เราเป็นคนชอบกันนับถือกันครับ
อ๋อ
รู้จักสมัยเขาเล่นหนังเป็นนางเอกครับ
โอ้โหนะครับ รู้จักกันนานแล้วก็
ก็เป็นนางเอกดังมากเรื่องนี้
เรื่องอะไรครับ
อีแรงผจญเพลิงครับ
เป็นนางเอกด้วยนะครับ
ครับ
เอ่อและอีกคนหนึ่งล่ะครับ
นี่
ชื่อใจพวงค่ะ
ยายพวงนะครับเป็นอะไรกับคุณยายทองสุขครับ
เป็นเพื่อนกันนะคะ
เป็นเพื่อนกันนะฮะคุณยายทองสุขแล้วก็คุณตาสวงแล้วก็คุณยายพวงนะครับทั้งสามท่านถ้าพร้อมแล้ว
จ้ะ
เราจะเริ่มเกมเศรษฐีกว่านับบัดนี้ครับ คำถามข้อแรก ใครคือผู้คิดค้นแก๊ส ฮีเลียม หนึ่ง เซอร์วิลเลียมแรมซี สองโทมัสเอดิสัน สาม โจเซฟไฮเดน และสี่ด็อกเตอร์ระวีภาวิไลครับ
ข้อสี่ ด็อกเตอร์อะไรนะ
ระวีภาวิไลครับ
ภาวิไลนี่เขาเป็นนัก อะไรดาราศาสตร์หรือเปล่า ที่ดูดาวนะโอ้ชื่อดังของประเทศไทยไม่ใช่ไม่น่าจะใช่
ใช่
คนคิดค้น หรือจะเป็นโจเซฟ
โจเซฟ
อืมเซอร์วิลเลียมมั้ง
เซอร์วิลเลียมสงสัยคิดค้นไม่ได้เพราะว่ามันเซอร์อะ ฮะ
อืม
ก็จะจริง
แล้วโทมัสอ่ะ
โทมัสก็ไม่ได้แล้ว โทไม่ถนัดก็มัดไว้อะ
มันจะใช่หรือเปล่า มันนี่ฉันขอตอบ
ตอบว่า
ข้อหนึ่งค่ะ เซอร์วิลเลียมแรมซีค่ะ
เป็นคำตอบ
สุดท้าย
คุณยายตอบว่าเซอร์วิลเลียมแรมซี
ถูกต้องครับ
โอ
เอาละเว้ย
้ยท่านยายไม่ทราบว่าไปเรียนภาษาอังกฤษที่ไหนมา
โอ้ย
ต่อไปเป็นคำถามหลักหมื่น
ค่ะ
คำถามมีอยู่ว่า ไมเคิลฟาราเดย์เป็นผู้คิดค้นอะไร หนึ่ง ไดนาไมต์ สอง ไดนาโม สาม พลังงานปรมาณู และสี่รังสีเอ็กซเรย์ครับ
เขาตอบว่า ไดนาไดนาโมไดนาโมเพราะว่า ไมเคิลฟาราเดย์เนี่ยเป็นนักเคมีและเป็นนักฟิสิกส์ชาวอังกฤษนะเป็นผู้คิดค้นไดนาโม เป็นผู้คิดค้นไดนาโมเมื่อปีพศสองพัน สามร้อยแปดสิบสี่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่เป็นผู้เป็นผู้คิดไดนาโม
เป็นคำตอบ
สุดท้าย
ตอบว่า ไดนาโม ถูกต้องครับ ดีใจกับคุณยายจริงๆนะครับ
ดีแล้ว
ต่อไปเป็นคำถามหลักแสนฟังให้ดีนะครับคุณยาย
หลักแสนแล้วพอมึง
คำถามมีอยู่ว่า ยาปฏิชีวนะขนาดแรกของมนุษย์ นำมาใช้รักษาโรคคือ หนึ่ง ยาซัลฟา
ฟัง
สอง ยาควินนิน สามยาทำใจ สี่ ยาดอง
อ่า ยา ทำใจ ยาทำใจไม่น่าใช่
ค่อยๆคิดนะครับคุณยาย
ค่อยๆคิดยาทำใจนี่มัน เมื่อก่อนไม่ใช่ยาทำใจมันอกหักแล้วมันเป็นยาทำใจ ยาดองเหล้าก็ เอาตอบยา สันฟาแล้วกันค่ะ
คุณยายตอบว่ายาซัลฟา
ข้อหนึ่ง ยาซันฟาเอ่ออเล็กซานเดอร์เฟลมิงเป็นผู้คิดนะ แล้วก็ยังค้นพบไอ้ยาเพนิซิลลินเนี่ยนะ
คุณยาย
เขาคนเดียวกันเลยเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ใช่ใช่ใช่ขอตอบว่ายาซันฟาค่ะ
เป็นคำตอบ
สุดท้าย
ตอบยาซันฟา
ซันฟาถูกต้องครับ เอา เอาแล้วพอไว้
ดีใจกับคุณยายจริงๆนะครับตอบถูกไปแล้วสามข้อด้วยกันนะครับ
โอ้ ก็นึกแล้วว่าไอ้ยาควินินนี่มัน ไม่ใช่แน่เลยเพราะว่ายาควินินนี่มันเป็นยาแก้ไข้มาเลเรีย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
เอาละครับคุณ
แล้ว
เออ
ยายครับและคำถามต่อไปนี้นะครับถ้าคุณยายตอบถูกจะได้หนึ่งล้านบาททันที นะครับ
เร็ว
คำถามหลักล้าน ถามว่า สุนัข มีกี่หูครับ ข้อหนึ่ง หนึ่งหู สองสองหู ข้อสามสามหู และข้อสี่สี่หูครับ ค่อยๆคิดนะครับคุณยายครับ หนึ่งล้านบาทนะครับ
อ๋อ อีฉัน ขอ ใช้ตัวช่วยอะฮะ
คุณยายจะใช้ตัวช่วยนะครับมีสามตัวช่วยหนึ่งถามใครก็ได้หนึ่งครั้งสามารถตอบได้สองครั้งและเปลี่ยนคำถามทิ้งได้เลยคุณยายจะใช้ตัวช่วยตัวไหนครับ
อีฉันขอโทรไปถาม ที่บ้านค่ะ
โทรไปถามที่บ้านนะครับ
ไปที่เดี๋ยวฉันจะโทรไปถามแล้วครับ
ก็ยืนอยู่ตรงนี้ก็ถามตรงนี้สิครับ
อะไรจะ โทรศัพท์ยังไม่เข้าบ้าน
เคยเลี้ยงตะหมา
ไม่น่า
แต่หมา หาตะหวง ไอ้หมานะมันมีสองหูแต่ไอ้สุนัขมันขมุดเลยว่ะ
ไม่น่าจะ ไม่
นั่นน่ะดิ
ไม่น่าเอาภาษาอังกฤษมาคุยกับคนแก่เลย
ไอเราเกิดมาก็ไม่เคยเห็น
คุณยายจะตอบหรือจะ ยังไงครับ
อีฉัน ขอเปลี่ยนคำถามค่ะ
คุณยายจะเปลี่ยนคำถาม
ค่ะ
ถ้าเกิดคุณยายจะตอบในข้อนี้คุณยายจะตอบข้อไหนครับ
ตอบข้อ ข้อสี่ค่ะ
ข้อสี่
สี่หูค่ะ
ดีครับคุณยายที่เปลี่ยนคำถามนะครับข้อสี่ผิดครับสี่หูจริงๆแล้วคำตอบที่ถูกต้องก็คือสุนัขมีสองหูครับ
สุนัข
สี่นะฮะ
สุนัขมีสองหูครับ
สองหูนั่นไงเขาเข้าเขาหูหมาเลยแม่มึง
โอ้ย ทำไมแกไม่เดา
โอ้ อะไรอะไรมีสองหูครับ
สุนัขครับ
สี่นะครับ
สี่ยังไงฮะ
หูสองหู แล้วก็หูตึงอีกสองหู
เอาละครับคุณยายจะ คุณยายจะเปลี่ยนคำถามนะฮะทางรายการครับเปลี่ยนคำถามให้คุณยายทองสุขเดี๋ยวนี้เลยครับ นะครับ คำถามหลักล้านนะครับ มีอยู่ว่า สุกร มีกี่หูครับ หนึ่ง หนึ่งหู
ร้านหนึ่งอ่ะ
สองสองหูสาม สามหูและสี่ สี่หูครับ
เพราะ นี่
คุณยาย
ล้านหนึ่งเหรอครับ
คิดดีๆครับคุณยายครับหนึ่งล้านบาทนะครับจะเป็นของยายถ้าคุณยายตอบถูก
คิดดีๆคิดดีๆ
ใจเย็นครับคุณยาย หนึ่งล้านบาทนะครับคุณยาย
ค่อยๆคิด
ค่อยๆคิดครับคุณยายครับ ค่อยๆคิดครับ
มียาดมมั้งมียาดมมั้ง
ไม่มีไม่มี
กี่หูมั้งนะ
มีหนึ่งหูสองหูสามหูและสี่หูครับ
ถูกก่อน
ถ้าคุณยายตอบถูกจะได้หนึ่งล้านบาททันทีครับ
หนึ่งล้านบาท
อย่าลืมหูตึงหูตึง
ขอตอบว่า ข้อ ข้อสองค่ะ
ข้อสองเป็นคำตอบ
สุดท้ายค่ะ
สุดท้ายคุณยายตอบสองหูถูกต้องครับ เกมเศรษฐีกว่าไปเลยนะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับคุณยายทำได้ยังไงครับนี่ คุณยายรับหนึ่งล้านแบบเอ้า
เราได้น้อยหมายแล้ว
คุณยาย
ของทุก
คุณยาย เอาไม่ได้ใช้เงินซะแล้ว
โอ้ตายตายตายแล้ว
คุณยายคุณยาย เรียกรถพยาบาล คุณยาย